เอ่อต่อไปนะครับท่านปรีติเจริญศิลป์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับผมปรีติเจริญศิลป์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตห้าครับ ก็วันนี้ครับต้องขอบคุณทางปปชครับที่ทางท่านเลขาได้มาเองครับวันนี้ผมจะมีข้อมูลที่จะเสนอแนะให้กับท่านนะครับเพื่อให้ปิดช่องโหว่ในการบริหารงานครับในรายละเอียดในสิ่งที่ท่านอาจจะมองไม่เห็นครับ ขอเปิดสไลด์เลยครับอย่างแรกครับเรื่องความซ้ำซ้อนในอำนาจหน้าที่ครับ ปัจจุบันความซ้ำซ้อนในอำนาจหน้าที่ของปปชตามกฎหมายเนี่ยครับมีหน่วยงานสามหน่วยครับที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตครับอย่างแรกคือปปชครับ อย่างที่สองคือปปทครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐกระทรวงยุติธรรม ข้อสามครับปปปครับกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ สามหน่วยงานนี้ครับมีอำนาจในการสอบสวนเหมือนกันเปลี่ยนสไลด์หน้าถัดไปเลยครับ ครับมีสามหน่วยงานครับปปชตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการที่จะมอบหมายให้หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ในการตรวจสอบปราบปรามการทุจริตแทนได้ครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทางปปปและปปทครับไม่ได้เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับปปชครับจึงทำให้เกิดปัญหาหลายอย่างครับ เช่นครับกรณีที่ปปทได้มีการสอบสวนหรือปปสอบสวนข้อมูลการทุจริตมาแล้วส่งให้ปปช ปปชสามารถที่จะทบทวนหรือไม่รับสำนวนการสอบสวนได้ครับและนำข้อมูลมาสอบสวนเองทั้งหมดครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ครับส่งผลให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นครับทั้งปปทและปปปครับหมดกำลังใจในการทำงานสอบสวนครับ อันนี้คือข้อเรียกร้องที่ผมได้รับเรื่องต่อมานะครับ ข้อที่สองครับเปลี่ยนหน้าครับ ข้อที่สองครับตอนนี้เราขาดหลักเกณฑ์แน่นอนครับที่แน่นอนว่าองค์กรใดจะเป็นผู้มีความรับผิดชอบในการสอบสวนครับ เราจะไม่เหมือนเราจะไม่มีองค์กรกลางเหมือนศาลครับที่จะมีคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจระหว่างศาลที่จะคอยชี้ขาดว่า คดีนี้จะอยู่อำนาจในศาลใดครับ ผลคือ ทำให้เกิดความล่าช้าครับในการพิจารณาการสอบสวนครับหรืออาจต้องพิจารณาคดีด้วยความรีบร้อนครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งครับ อาจทำให้เกิดปัญหากรณีที่ปปชอาจจะหยิบยกบางคดีที่ตนเองต้องการมาพิจารณาทั้งที่เนื้อหาหรือฐานะของผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้แตกต่างไปจากคดีประเภทเดียวกันเลยหรือเรียกว่าอาจจะเกิดการล็อกผลคดีได้ครับ ข้อที่สามครับ ในทางปฏิบัติเดิมครับปปชจะสอบสวนข้าราชการระดับ ซี เก้า สิบ และ สิบเอ็ด ครับและปปทสอบสวนข้าราชการระดับ หนึ่งถึงแปด ครับ แต่ในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับท่านมีการแบ่งใหม่ครับ ในทางปฏิบัติคือปปชจะสอบสวน ข้าราชการระดับอำนวยการและบริหารส่วนปปทจะสอบสวนหน่วยงานด้านวิชาการและทั่วไป ซึ่งจริงๆแล้วข้าราชการในระดับที่ปรึกษาที่เป็น สี่สิบ ครับที่เขาดูแลด้านวิชาการครับ เขาไม่ได้ถูกปปชสอบสวนแต่เป็นปปทที่เข้ามาสอบสวนแทนครับ นั่นหมายความว่าหลักเกณฑ์อาจจะไม่ถูกต้องเนื่องจากปปชควรต้องสอบสวนข้าราชการระดับสูงเท่านั้นครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันมีช่องโหว่อยู่ก็อยากจะให้ท่านช่วยไปพิจารณาแก้ไขปรับปรุงครับ ข้อที่สองครับหน้าถัดไปครับ เรื่องการเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะครับปัจจุบันบัญชีทรัพย์สินต่างๆของข้าราชการและนักการเมืองทางปปชมีเปิดให้ดูได้ครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งครับในฐานะประชาชนธรรมดาก่อนหน้านี้นะครับเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนผมเองได้เคยเข้าไปที่ปปชที่สนามบินน้ำครับ เพื่อขอขอดูข้อมูลบัญชีทรัพย์สินของนักการเมืองที่เปิดเผยครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อผมเข้าไปถึงครับผมไม่สามารถเข้าไปขอดูได้โดยง่ายครับ ในปปชชั้นหนึ่งถ้าท่านทราบดีจะมีประตูห้องประตูไม้ห้องหนึ่งครับผมพยายามขอเข้าไปครับวันที่ผมเข้าไปในฐานะประชาชนห้องล็อกอยู่ครับ ผมได้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ครับว่าเราผมสามารถขอดูบัญชีทรัพย์สินนักการเมืองได้ไหมที่ท่านปิดไว้ที่บอร์ดครับ เขาไม่ได้เปิดให้ผมดูครับเขาถามผมว่า ท่านจะดูของใคร แล้วก็ถามว่ามีบัตรประชาชนไหมครับ วันนั้นผมก็ตัดสินใจกลับบ้านเลยครับเพราะว่ามันไม่มีความเป็นส่วนตัวครับแทนที่จะเปิดเผยให้ประชาชนสามารถดูได้ทั่วไปครับ อีกเรื่องหนึ่งครับข้อมูลปปชที่เปิดเผยทางเว็บไซต์ครับซึ่งผมลองไปเปิดดูแล้วมีแต่หน้าปกครับในรายละเอียดต่างๆจะถูกปิดบังอยู่ครับอย่างเช่น เลขโฉนด ที่ดินอย่างเงี้ยครับ ผมเชื่อว่าบางรายการควรเปิดเผยบางรายการไม่ควรเปิดเผยอย่างบ้านเลขที่เนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าควรเปิดเผยหรือไม่แต่ผมคิดว่าถ้าหากต้องการให้ประชาชนช่วยกันตรวจสอบครับท่านควรต้องเปิดเผยอย่างผมเห็นนักการเมืองบางคนมีบ้านหลายหลังครับในตำบลเดียวกันท่านปิดเลขบัญชีผมไม่รู้หรอกครับผมไปช่วยท่านตรวจสอบไม่ได้จริงๆครับถ้าหากเขามีบ้านสองหลังในตำบลเดียวกันผมจะรู้ได้อย่างไรครับ ข้อสุดท้ายครับเรื่องการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะในเรื่องการชี้มูลความผิดของนักการเมืองหรือข้าราชการท้องถิ่นครับ ปัจจุบันท่านอาจจะเห็นครับว่ามีการเปิดเผยออกข่าวออกสื่อเป็นแค่บางคนครับผมมาดูในรายงานของท่านครับ อย่าง รายงานท่านครับในการชี้มูลความผิดของข้าราชการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นครับปีที่ผ่านมาสองร้อยหกสิบเจ็ดราย รายการเหล่านี้ครับท่านไม่ได้เปิดเผย ผลก็คือครับข้าราชการบางหน่วยครับที่ผมทราบคือปกติแล้วมีการชี้มูลความผิด ถือว่าเป็นการผิดวินัยร้ายแรงตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องให้พักให้ปลดออกครับ แต่ผมเห็นบางส่วนก็ยังอยู่ได้ครับผมไม่เข้าใจว่าเกิดเหตุผลอะไร หากท่านไม่เปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ให้ประชาชนทราบครับเราไม่สามารถช่วยท่านตรวจสอบได้เลยครับ หรืออาจจะเป็นช่องว่างที่ทำให้ปปช.มีส่วนในการทุจริตได้เองครับ สิ่งเหล่านี้ที่ผมกล่าวไปครับ อยากให้ท่านช่วยนำไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไขครับหรือเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้เกิดความโปร่งใส เพราะผมเชื่อว่างานท่านมีมากครับถ้าหากให้พวกเราช่วยกันดูช่วยกันตรวจสอบหรือประชาชนคนธรรมดาสามารถรับทราบข้อมูลผมว่าจะส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านในการพิจารณาได้แน่นอนครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ